องค์กรคุณธรรมหมายถึง องค์กรหรือหน่วยงานที่ผู้นำและสมาชิกขององค์กร แสดงเจตนารมณ์และมุ่งมั่นที่จะดำเนินการส่งเสริม และพัฒนาคุณธรรมในองค์กร ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม มาเป็นหลักในการดำรงชีวิต สำนักแผนงานจึงได้แต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนการประเมินองค์กรคุณธรรม โดยมีนายสุรชัยบูรพานนทชัย ผู้อำนวยการสำนักแผนงานเป็นประธานคณะทำงาน และได้จัดประชุมสำนักแผนงานขึ้น เพื่อให้บุคลากรของสำนักแผนงานร่วมกันกำหนดกิจกรรมจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ โดยสอดคล้องกับคุณธรรม ห้า ประการได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และได้จัดทำแผนส่งเสริมและพัฒนาองค์กรคุณธรรม โดยมีระยะเวลาในการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง ประหยัดพลังงานประหยัดเงิน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคลากรน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุมีผล รอบคอบ มีความพอดี พอประมาณ ไม่เบียดเบียนตนเองและคนรอบข้าง โดยให้บุคลากรของสำนักแผนงานร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการประหยัดพลังงาน เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและรู้จักประหยัดพลังงาน และเป็นแนวทางให้นำมาตรการประหยัดพลังงานกลับไปใช้ที่บ้าน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานลง จากการดำเนินกิจกรรมพบว่าบุคลากรของสำนักแผนงานทุกคนร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการประหยัดพลังงานอย่างเคร่งครัด ความสำเร็จในการทำกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมที่สอง สผง รู้หน้าที่ตรงต่อเวลา เป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรยึดมั่นและรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง มีวินัยในการปฏิบัติงานทั้งต่อตนเองและต่อองค์กร โดยให้บุคลากรของสำนักแผนงานมาปฏิบัติงานให้ตรงเวลา และทำงานตามที่ได้รับมอบหมายให้แล้วเสร็จตามระยะเวลา ไม่นำเวลางานไปทำกิจธุระอื่น และจากการดำเนินกิจกรรมพบว่า บุคลากรของสำนักแผนงานส่วนใหญ่ มาปฏิบัติงานตรงเวลาร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ความสำเร็จในการทำกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมที่สาม สผงลงเวลาตามจริง เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคลากร ยึดมั่นความถูกต้องตามหลักวิชาชีพ ความซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตยืนหยัดในการรักษาความถูกต้อง เป็นธรรมโดยการเริ่มจากจุดเล็กๆ เช่นการลงเวลามาปฏิบัติราชการตามความจริง จากการดำเนินกิจกรรมพบว่า บุคลากรสำนักแผนงานทุกคนลงเวลาปฏิบัติงานจริง และไม่ลงเวลาแทนกันความสำเร็จในการทำกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมที่สี่ No Gift Policy เป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้กับบุคลากรของสำนักแผนงาน ปฏิบัติตามนโยบายไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ จากการดำเนินกิจกรรมพบว่า บุคลากรสำนักแผนงานทั้งหมด สามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามนโยบายที่ได้ประกาศไว้ ความสำเร็จในการทำกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมที่ ห้า เหลือ ขอ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรสำนักแผนงาน มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เพื่อสังคมและประเทศชาติ โดยไม่หวังผลตอบแทนและกระทำอย่างสม่ำเสมอ จากการดำเนินกิจกรรมพบว่า มีผู้สนใจและร่วมบริจาคสิ่งของเป็นจำนวนมาก ทั้งบุคลากรภายในและบุคคลภายนอก และเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา คณะทำงานได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่ทุกคนได้ร่วมกันบริจาคให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นแล้ว เพื่อเปลี่ยนสิ่งของบริจาคเป็นค่าเทอมน้องๆต่อไป ความสำเร็จในการทำกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมที่ หก ร่วมใจสืบสานประเพณีไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรแสดงออกถึงความสำนึกรู้คุณ และกตัญญูต่อบุพการีผู้มีพระคุณ รวมถึงบุคคลผู้มีความสำคัญต่อกรมเจ้าท่า ด้วยความนอบน้อม จากการดำเนินกิจกรรมพบว่า บุคลากรสำนักแผนงานไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบร่วมกันรดน้ำอวยพรบุพการีผู้มีพระคุณ ผู้บังคับบัญชาผู้อาวุโส ทั้งในกรมเจ้าท่าและที่บ้าน ความสำเร็จในการทำกิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมที่ เจ็ด มอบใบประกาศนียบัตร ยกย่องเชิดชูบุคลากรที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรของสำนักแผนงานที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ จากการดำเนินกิจกรรมมีผู้ได้รับมอบเกียรติบัตรจำนวน สิบ คน จากการดำเนินกิจกรรมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีร้อยละความสำเร็จในภาพรวมร้อยละหนึ่งร้อย ท้ายนี้คณะทำงานขอขอบคุณบุคลากรในสำนักแผนงานทุกคนที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมส่งเสริมองค์กรคุณธรรมของสำนักแผนงานจนบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่ดีต่อการส่งเสริมคุณธรรม มุ่งสู่สังคมคุณธรรมที่อยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง